สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมนายรัฐศักดิ์สุประสาทรานนท์เป็นเจ้าหน้าที่ support ของบริษัท King Intelligent Technology จำกัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ setup อุปกรณ์ ADS ขออภัยครับ เป็นอุปกรณ์ 3G Modem Router นะครับผมในรุ่น TL-MR 3020 นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะวิธีการ setup นั้นที่ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของการปรับเป็นโหมด WISP นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการ setup นั้น จะ setup กันแบบไหนนะฮะอันดับแรกเลยนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์ให้เราปรับ สวิตช์นะครับที่อยู่ด้านหน้าตัวกล่องเนี่ยให้ไปที่โหมด WISP ก่อนนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็น 3G นะฮะเมื่อเราสวิตช์ในส่วนของ ปุ่มสวิตช์ด้านหน้าตัวอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับ เสร็จแล้วใส่หมายเลข IP address ของตัวอุปกรณ์นะครับ เข้าไปตรง address bar นะครับ 192.168.0.254 นะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขเดิมของอุปกรณ์นะครับ หมายเลข IP เดิมของอุปกรณ์เป็น 192.168.0.254 นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อมีหน้าต่างแสดงให้เราใส่ user password login นะครับ user password login จะเป็น admin และ admin ตัวเล็กหมดเลยนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วให้คลิกเข้าสู่ระบบครับ ถัดจากนั้นนะครับ ให้ไปที่หัวข้อ wireless ครับ เสร็จแล้วให้คลิกที่ survey ครับ นะครับ ลักษณะของการคลิก survey ก็คือการทำโหมด AP Client นะครับ เราจะต้องเลือกสัญญาณที่เราจะทำการ connect มาหนึ่งชื่อนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมใช้ Wi-Fi ที่ใช้อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็คือเป็น TT 100 นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้คลิก connect ขวาสุดนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ SSID และ MAC address ของตัวต้นทางนะครับ ในส่วนของ AP Setting Location SSID ตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อสัญญาณ wireless ของเรานะครับ ว่าเราจะใช้ชื่อไหนนะครับ ในการใช้งานของเรา นะฮะผมยกตัวอย่างนะครับเป็น บอลนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นชื่อบอลนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Save ครับ เสร็จแล้ว reboot หนึ่งครั้งครับ โดยจะมีข้อความสีแดงๆขึ้นมาตรงแถบนี้นะครับ บอกว่า ให้ reboot แล้วก็คลิก here เข้าไปฮะแล้วก็กดตกลงนะครับผม เสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่งครับ อุปกรณ์จะทำการ reboot หนึ่งรอบ นะครับผมในระหว่างนี้นะครับเมื่อ เรารอทำการ reboot เสร็จก็ให้สังเกตที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ว่าไฟติดครบหรือยังนะครับ มีไฟดวงไหนขาดไปหรือเปล่านะฮะในการเช็ค status เบื้องต้น นะครับ ผมว่าครบ 100%แล้วนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ หน้าเว็บเบราว์เซอร์ที่เรา setup เมื่อสักครู่นี้จะ refresh เข้ามาอยู่ที่หน้า status นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ คือต้องรอจนกว่าหมายเลข IP WAN จะมีขึ้นมานะฮะครับแล้วนะครับสำหรับวิธีการ setup 3G Modem Router นะครับ ในรุ่น TL-MR 3020 นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยในการ config หรือว่า setup อุปกรณ์นะครับ สามารถสอบถามได้ที่ support ของเรานะครับ เป็นเบอร์ฮอตไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่เบอร์ 02 419 0555 นะครับ หรือจะหาข้อมูลที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ที่ facebook.com/tplinkthailand นะครับ หรืออาจจะโทรสอบถามเบอร์ตรงที่ผมนะครับ ที่เบอร์ 024 ขออภัยครับที่เบอร์ 086 329 4695 นะครับ ผมรัฐศักดิ์สุภศาสตรานนท์ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ
เธอคงเคยได้พบอะไรมา